สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พระธรรมเอเสเคียลบทที่ แปด เก้า สิบ แน่นอนเราเห็นหลายสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นรายละเอียดแห่งความเสื่อมทรามแห่งฝ่ายจิตวิญญาณในกรุงเยรูซาเล็มการกราบไหว้รูปเคารพในพระวิหารซึ่งนำมาสู่การเสด็จออกจากพระวิหารของพระเจ้าภาพที่สดใสแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของการบูชารูปเคารพและการไม่เชื่อฟังในหมู่ประชากรความสำคัญระหว่างการแยกแยะระหว่างฝ่ายวิญญาณและความรับผิดชอบกระตุ้นให้เราดำเนินชีวิตในแหล่งที่เราอยู่ในที่ที่เราอยู่โดยพิจารณาว่าเรามีรูปเคารพหรือการไม่เชื่อฟังพระเจ้าด้านใดในชีวิตบ้างพี่น้องครับพอท้าทายเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จะให้เกียรติพระเจ้าได้ตลอดเวลาหรือเปล่าเราจะไม่ประนีประนอมกับสิ่งใดๆเราจะดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงบริสุทธิ์และไม่ทรงอดทนต่อความบาปพระเจ้าจะพิพากษาในที่สุดและชัยชนะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ